สวัสดีทุกคนอยู่กับผมป้องกันเดิมวันนี้อยู่กันในเกม Doors กันอีกครั้ง ทำไมช่วงนี้กูอัดบ่อยจังวะ <laughs> ไม่เข้าใจตัวเองเลยครับผม ผมก็ไปอยู่กันในดอกันอีกครั้งครับผม ซึ่งสองคลิปที่แล้ว ผมพลาดห้อง S00 ไปบ่อยมาก ซึ่งรอบนี้ผมจะไปให้ถึงประตูบานที่200ให้ได้ ส่วน 1,000 ค่อยว่ากันอีกทีนึง <laughs> เอาง่ายคือ ถ้าคลิป นี้ไม่ถึงประตู200กูไม่จบคลิปอะเอาง่ายๆ เอาละเพื่อไม่ให้คลิปมันน่าเบื่อกันไป ผมขอตัดไปห้องที่เจอ Figure เลยก็แล้วกันครับผม ไป โอเค มันจะไปต้องถึง Figure ก็ได้ถึงซีก็พอละ เดี๋ยวค่อยไปลุยต่อ กูแดกยาไปแล้วเว้ย อู้อู้ลบลบ กลางกลางกลาง เฮ้ยมาทางนี้ สามสาม สามสี่ หลบมือ และไฟ หลบ รอดด้วยเว้ย เอาล่ะไปเจอ Figure ต่อดีกว่า
これがレクイエム。
เอาล่ะตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะถึงเลยด้วยซ้ำโอเค ได้ยินเสียงมาแล้ว เราจะทำการเก็บ มันนี่ แล้วก็เข้าไปกันเลย เอาล่ะหาหนังสือกันดีกว่า ตอนนี้มันไปตอนนี้มันอยู่นู่นเราก็ต้อง หนังสือ บางทีหนังสือบางเล่มมันก็อยู่ดีมันก็โผล่มาเว้ย แบบ ตอนแรกอยู่ตรงนี้มันก็ไม่มีนะอยู่ๆไม่มาจากไหนก็ไม่รู้ โอเคสีเหลืองที่สี่ มานี่ปะ มันก็เดินไปตรงนู้นได้เว้ยไอ้ Figure เนี่ย เดี๋ยว นี่ปะ โอเคมันมาอยู่ตรงนี้ ไปดิไปไกลดิ โอเคไปละ มันไปตรงนู้นน่ะ เราจะทำการเก็บหนังสือ แบบแปลง โอเค เป็น ได้แค่ดาวอะ ได้แค่ดาว เก็บ โอเค มาตรงนี้ มาตรงนี้ก่อน <coughs> อยู่ไหนวะ นี่ไง มีเล่มตรงนี้อยู่ เดี๋ยวเราจะ ดูก่อนว่ามันจะไปทางไหน ฮึบ เก็บมา เป็น X สวยอยู่ เก็บมาตรงนี้ สี่เหลี่ยม โอเค ขอดูรหัสก่อนนะ 4 4 4 4 4 3 ได้แค่443เหลืออีก2ตัว เราต้องไปดูฝั่งนู้น อันนี้บอกโอเค มันลอดไปทางนู้น เดี๋ยวโอเค นี่ไงเจอแล้ว โอเค 4439ขาดอีกเล่มเดียว มันขึ้นมาปะโอเคมันจะขึ้นมา ซ่อนกันเลย อยู่มุมเลย อย่าเดินมาทางนี้เว้ย ไปยัง โอเคไปแล้วไปแล้ว เรา เดี๋ยว เราจะไปข้างล่างต่อเพื่อไปหา หนังสือ โอเคดูตรงนี้ก่อน มีไหม โอเคมันไปตรงนั้นละ มีตรงนี้เปล่า มีเปล่าเฮ้ย มันจะมาทางนี้มันจะมาทางนี้ ซ่อนตรงนี้ อยู่ไหนวะ เฮ้ยอย่ามาตรงนี้นะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว ลุกขึ้นก่อน โอเคไม่มี มีเปล่าตรงเนี้ยมีเปล่า ไม่มี แต่มันอยู่ไหนวะ กูหาทั่วแล้วนะเว้ย ตรงนี้มีป่ะ โอเคไปตรงนู้น ต้องมาตรงนี้สักอีก เดี๋ยว หรือว่ามันอยู่ข้างบนวะ ตรงนี้ไหมโอ้มีเดี๋ยวซ่อนก่อนโอ้เกือบไม่ทันเลย โอเค มาอยู่ตรงนี้ ไป โอเคไปแล้วขอร้องเป็นอันสุดท้าย yes โอเคอันสุดท้าย เป็น4 4 4 4 4 4 3 4 4 3 9 4โอเค ดูละ4 4 3 9 4เดี๋ยวรอมันไปก่อน ไปยัง สวยพี่สวยโอเคไปแล้ว4 4 3 9 4จับมา4 4 3 9 4ไปแล้วสิ let's go man wow yeah ไงเจฟว่าไงฮัลโหลเขามีเอลกอบบินโอเคสวัสดีเอลกอบบิน มีกุญแจหัวกะโหลกเอามา ขอ lockpick เพิ่มด้วย สวย แล้วบ๊อบ คุยหน่อยรอบนี้เองคุยได้ปะ ไม่ได้เลยสวัสดี โอเค เจอกันที่หลังเว้ย โอเค มาปะ น่าจะมาแล้ว มาดิ โอเคมาแล้ว โอเค ห้องที่56เนาะ กุญแจกุญแจกุญแจ สงสัยน่าจะอยู่ข้างนอก เจอแล้ว57เย็บ58อุ้ยทำไมภาพตกเนี่ย59อ่ะ ต่อไปก็60เราต้องไปสับสวิตช์ก่อนไปสับสวิตช์กันดีกว่า โอเคสวิตช์อยู่ไหนนี่ ขอโชคดีหน่อย นี่ไงอยู่นี่โอเคโชคดี ฮึบ สับ โอเคไปลุยกันต่อเลยครับทุกคนไปห้อง A00 กัน โอเคถึงแล้ว มาไขกันเลยดีกว่า ฮึบ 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 Let's go ลุยกันต่อเลยโอเคมาถึงแล้ว ที่ the room นี่ the room นี่โอเค ประตูเปิดละเขย่ากันเลย หมดไวกว่าที่คิดว่ะ ระหว่างทางขอเก็บแบตเตอรี่หน่อยดีกว่า เอาละทุกคน เจอกันที่ห้องที่60แล้วไปเจอกับ เดียวโลต่อ
キングクリムゾン。
โอ้ ตอนนี้ผมให้ครีมคริมสันว้ามาที่ห้อง60เรียบร้อยเอาละลุยกันต่อ60 61 62ลุยกันต่อลุยไปเรื่อยๆห้องเริ่มมืดแล้วเนี่ย เฮ้ย62ไม่ถึง200คลิปนี้กูไม่จบเว้ย โอเค64 65แล้วก็66โอเค ลุยกันต่อไปเรื่อยๆครับทุกคน 6 8ดูดีๆเลย เฮ้ยเฮ้ย เอามาได้ไงอ่ะ โอ้ย A60 ไม่ใช่ A60 เออถูกนะ A60 มาตอนไหนวะ A60 เอ้ยมึงมาได้ยังไง A60 ไอ้91 92 93 94 95เกือบ จิบหายแล้ว อู้ทันอู้ เกือบเลยทุกคน เกือบไปละ โอเค ลุยกันต่อ ห้องเริ่มมืดแล้ว ห้องร้อนแล้วเว้ย แต่มันเหลืออีกครึ่งทาง ฟังเสียงไปเลย เกือบ104มันเปิดไฟละเปิดเลยดีกว่า ก็ยังมองเห็นอยู่ ขอให้ยังมองเห็นก็พอ108เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย โอ้ยอีกแล้ว แล้วข้างล่างมันมีตู้วะ เฮ้ย เอาใหม่59เฮ้ย60ลุยกันต่อ คุณเล่นมาหลายรอบมากเลยนะเนี่ย3รอบกว่าและอันนี้รอบที่3เนี่ยมาดิมาเฮ้อะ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  A60 มาเฮ้อะ A90 ก็ได้ มาเฮ้อะ มามามา ฮึบ โอเค โอ้ ตั้งสติ แล้วดูให้ดี
クリムゾン。
94แล้ว 5 96 97 98 100แล้วโอ้ มามามา วบ โอเคลุยกันต่อ พอหลังมันเริ่มมืดจริงๆละ99หลังเราก็จะเริ่มอันนี้ละ เริ่มใช้ไฟฉายนี้ละ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับผมแต่ยังไม่เจอ A90 เลยอะ มามามา โอเค ลุยกันต่อโอเคเริ่มใช้ไฟฉายก็ได้วะ ค่อยๆกดไปเรื่อยๆครับผมถ้าเราไฟฉายนี้ ทุกคนอาจจะรำคาญเสียงนะแต่ผมก็ต้องใช้อ่ะ เพราะผมไม่มี ไฟฉายอันนั้น ผมก็ขอโทษด้วยกันแล้วกันครับ โอเคลุยต่อไปเรื่อยๆครับผม เอาปะ ไม่มาเนาะ คุยกันต่อ ไปกันเรื่อยๆ โอเค119ตั้งใจมากตอนนี้ ห้องที่120แล้ว เราก็จะเจอ A 120แล้ว โอเค125แล้วเว้ย26 128มา โอเค เกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ย ขนลุกชิบหายเลย กูกดดันมากเลยตอนนี้ เดี๋ยว 133ลุยกันต่อครับทุกคน โอ้ย134ต้องระวัง3ตัวแล้วรอบนี้ มา อุ้ย ผลมาไหม ไปแล้วเนาะ ลงกันต่อ ขนลุกมากเลยตอนนี้140 141 142 143มา ฮึบ โอ้โห มันกลับมาไหม เฮ้ยมา ไปแล้วโอเค เมื่อกี้เกือบไปแล้วนึกว่ามันวนไม่กลับมา146ลุยต่อกันไปเรื่อยๆพวกเรา ผมต้องทำได้ให้ได้ครับผมคลิปนี้ ผมสัญญาไว้แล้วว่าผมจะ ไม่จบ แน่ๆ149อีกไม่กี่ห้องเท่านั้นครับผมอีก50กว่าเราก็จะถึงละมา กูรอเลย กูรอให้ A90 มาจับสแกร์กูเลย มาปะ มาไหม ไม่มาใช่ไหม ดูกันต่อเลย153 154โอ้โห155 156 157ไอ้นั่นมาด้วย ฮึบโอเคเกือบ กูรอกันเลยมันจะวนมาอีกไหม โอเคไม่วน เดินต่อ159เดินต่อกันยาวๆ160 161 162มา โอ้โหเกือบไปแล้ว วนกลับมาไหมวนกลับมา ไปยัง ไปแล้วเนาะ70มา โอ้โหเกือบโอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะเมื่อกี้โอ้ย78 79 80 82 2 83มา ฮึบ 85 86 87 88 89 90 91ชิปหายแล้ว ทันทันทันโอเค เกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้อะโอ้ เฮ้ย มันกลับมาไหม โชคดีกูอยู่ในตู้ เดี๋ยวๆกูล็อกหน้า ตึงกันต่อ 92 93 94 95 96 97 98 99 200เราใกล้ถึงแล้วทุกคน นิดเดียว มามามา อึ๊บ มึงกันต่อพวกเรา อีกนิดเดียวครับผมเราใกล้ถึงฝั่งฝันละ อีกนิดเดียวเท่านั้น เร็ว เฮ้ยเสียงอะไร yes ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วครับ กด E ค้าง yes โอ้ ถึงแล้ว โอ้ สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วทุกคน โอเคทุกคนถึงแล้ว yeah แล้วกูกด continue run เมื่อกี้กูว้าไปไหนวะ อุ้ย อ๋อ มาที่ห้องพยาบาล back on track สำเร็จแล้วทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้เจอกัน